สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์ครับ อุ้ยวันนี้ ห้าโมงเย็น สั่งกับข้าวร้านหวานออนไลน์ไว้นะครับ พอดีเห็นฝนตกจริงๆก็ต้องมาส่ง ก็เลยว่าโอ้คงจะมาส่งลำบากก็ต้องไปเอาที่ร้านนะครับ ฝนก็เพิ่งมา ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับมาแบบรวดเร็วเลยฟูลมมาอย่างแรง แล้วก็ ตกหนักแล้วก็หายเลยทีนี้แล้วก็ปล่อยๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูเส้นทาง พร้อมไปรับกับข้าวด้วยกันนะครับ ดูบรรยากาศฝนตกไม่ใช่เส้นทาง พร้อมดู ฝนไปด้วยกันเลย โอ้ยฝน นี่นะครับบรรยากาศ โอ้ยตรงนี้ เป็นหลุมเป็นบ่อ เนี่ยครับ เพิ่งมาบางๆเองครับนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำมีท่าหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนก็มาแป๊บเดียว ก็หายไปอีก ตรงไปก็คือโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ นี่กำลังมาเลย เอ้โพธิ์ศรีสุวรรณทำไมมันหนักกว่าของเราเหรอ
อืม มันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ
หนักเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือสั่งไว้ตั้งแต่นู่นนะครับบ่ายสามพอดีพี่เขาเฟซเอ้ยเอ้ยโพสไว้ใน Facebook ใน Facebook เห็นเมนูไหน
เมนูไหนที่เราอยากกิน
อยากกินอยากกินนะครับ
เราก็จะสั่งไว้
ประมาณเกือบสามกิโลแล้วครับ ร้านหวานออนไลน์จากบ้านผมปกติก็สั่ง เป็นบางบางครั้งนะ
อืมไม่ได้สั่งตลอด
นะครับ แต่ร้านหวานออนไลน์ผมก็เคยไปรีวิวแล้วนะครับกับช่วงฟ้า
ก็
เป็นร้านอาหารที่ อร่อย แล้วก็บรรยากาศดีใน ที่สี่แยกบ้านโสกหิน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับ
วันไหนที่เราอยากเปลี่ยนกับข้าวบ้าง
เออเกี่ยวกับข้าวบ้างก็
ไม่มีกับข้าวบ้าง
ไม่มีกับข้าวเมื่อวานก็ไปซื้อร้านเจ๊เสา ที่บ้านโสกหินนั่นแหละครับใกล้ๆกับร้านหวานออนไลน์นั่นก็เหมือนกับตลาดสดนะ เป็นกับข้าวมีทุกอย่างใครอยากขายก๋วยเออ
มี อาหารสด อืม
ใครอยากขายก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นมีผักของสดมีหมดเลยแล้วก็มีคนละครึ่งด้วย
อืม
นะครับร้านเจ๊เสาแล้วก็ร้านหวานออนไลน์นะครับ แต่ว่าไม่มีตามสั่งนี้ของพี่หวานเขาก็จะเป็นร้านอาหารเลยโดยเฉพาะแล้วก็ส่งตามหมู่บ้าน มาทุกวันนะครับใครอยากกินก็ลองไปดูเฟซได้นะครับ
ก็ กลางวันก็ตามสั่งได้
ครับเบอร์โทรก็มีเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในคลิปนะครับเบอร์โทรร้านหวาน โภชนานะครับ โอ้นี่ก็ฝนตก แต่แต่ไม่ถือว่าหนักนะครับแค่ว่าดูผ่านกล้องมันอาจจะเหมือนหนัก ไม่หนัก มันพอ ไปปลอยแค่นั้นเองครับนี่บรรยากาศ ดูแบบ
หนักเป็นช่วงๆอืม
หนักเป็นช่วงๆ อ่าออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะครับปิดจมูกให้ดีแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ ช่วงนี้ก็ รักกันอยู่นะครับ ผมกับเฟื่องฟ้าก็ต้องวนกันอยู่แถวนี้นะครับอาหารก็กินอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหน มีรถเข่งแล้วก็มีร้านเจ๊เสา แล้วก็มีนี่แหละ
บ๊ายบาย
สอดแทรกด้วยพี่หวานเนี่ยสอดแทรก
อ่ะ
ความสำเร็จวันไหนที่เมนูโดน ตอนนั้นก็จะมีสามเข่ง ผักที่ทุ่งนาบ้างเอามาผัดใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ยก็กินไปอย่างเงี้ยครับ
วันนี้หมกกบของพี่หวานก็ขายดีมาก
เออมีเมนูเมนูวันนี้มีอะไรบ้าง
เออ มีหมกกบมีป่นปลาดุกแล้วก็ อ่อมฟักทองใส่หมู
นะเออ เรามีขนมหวานเนาะของเฟือง
แล้วก็ลอดช่องสิงคโปร์
นะครับ อันนี้เราถึงสี่แยกบ้านโสกหินนะครับ ขวามือเราคือบ้าน เจ๊เสานะครับที่เข้าไปทางบ้านผือนะครับจะเลี้ยวขวา แต่ร้านพี่หวานก็จะไปทางตรงไปอีกนิดนึงจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
ในบ้านเจ๊สาว
นี่บ้านเจ๊เสาอยู่ตรงนี้ที่เรามาซื้อของเมื่อวานนะครับ นี่เราจะเข้าถึงร้านพี่หวานแล้วไม่รู้จะไปส่ง
อืม
อ่ะฝนหายเลย
ฝน ฝนตกแกยังไม่ได้ออกจากร้าน
เออ ไม่ใช่ไปแล้วหรือ
ไม่
อ่าเราผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวฝน
บอกแกอยู่
ฝนจะตก นี่ไงให้แกรออยู่ ปึ๊บ มารับถึงที่นะครับ อ่ะเครื่องลงไป ปิดจมูกด้วยนะ ผมไม่ดับเครื่องนะ
อืม
อุ้ยเดี๋ยว <laughs> ลืมลืมใส่ใส่เบรกมือ
ได้ยัง อืม
เอ้ยเตรียมพร้อมแล้วนั่นมาแล้ว น่ะเตรียมพร้อมแล้วนั่นกำลังจะไปส่ง
ก็บอก
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
อ่า
ของขีดวะ
นะเดี๋ยว เก้าสิบเนาะ เป็นบ่
อ๋อ
อันนี้สามสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สามสิบยี่สิบห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบน้องแปดสิบเนี่ย แปดสิบ
ค่ะแปดสิบ
ไปบ้านไหนพี่
ขายบ้านอยู่ค่ะ
โอ้
พอดีฝนตกไปยังไม่ได้เลยนี่
แปดสิบ แปดสิบบาทจ้ะ
โอ้
แปดหรือแปดหรือเจ็ด
ถูกไหมถูกไหม
ไม่ใช่เจ็ดเองว่ะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สามหกเจ็ดแปดก็แปดค่ะ
<laughs>
เออ
นี่อันนี้ถุงละสิบ
จ้ะ
อันนี้สามสิบอันนี้ยี่สิบ
เออ
ค่ะ
ค่ะแปดสิบบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะโอ้สาวฝนตกมาเอง
ฝ่าฝนตกมาเองแหละมันฝนตกพี่เกรงใจพี่ด้วยสั่งคนเดียว
<laughs>
ไปแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
มันไปได้ไม่เป็นไรแต่
ไม่เป็นไร
ไปแล้วครับ
ว่ามันฝนตกก็เลย
อ๋อฝนตกก็แหละกลัวฝนตกก็แหละ
จ้าจ้า
น่าจะไปหลายบ้านอยู่โอเคครับพี่ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ ไปเรา วนได้ไหมพี่หวานวนได้อยู่เนาะนี่ ไม่
ได้ค่ะ
วนได้อยู่เนาะครับครับ
อยู่ที่ค่ะก็ทรงกันเลย
ทั้งหมดกี่บาทนะ
แปดสิบบาท ขนมสามถุง
แปดสิบบาทนะครับขนมสามถุงอ่ะ
กับข้าวสองถุง
เดี๋ยวเราจะวนร้านพี่หวาน อ่ะเดี๋ยวเราก็จะวนกลับนะครับ วนหลังร้านเลย ฝนหยุดไปแล้วอ่ะ นี่นะครับร้านพี่หวานบรรยากาศ ชิวๆตรงนี้มีซุ้มด้วยสองที่ แล้วก็ตรงนี้ก็ถูละไอ้ตรงนี้ก็เป็นร้านใหญ่สำหรับงานเลี้ยงใหญ่ๆก็ได้นะครับสำหรับ จะมาจัดเลี้ยงจัดอะไรก็ได้พี่หวานก็รับหมดนะครับงานบวชงานอะไรข้าวสำเร็จไอ้กับข้าวเป็นหม้อแกงอ่ะ นะครับ อ่ะเราจะวนกลับนะครับ ไปทางอุทุมพรพิสัย ซ้ายมือคือโพธิ์ศรีสุวรรณถ้าจะมาร้านหวานนี่สังเกตดูเสาโทรศัพท์ต้นใหญ่ๆเลย หวานโภชนานะครับ ตอนเย็นก็มีกับข้าว มากมายหลาย หลายอย่างเลยนะครับ อ่ะฝนหายละ ได้กับข้าวไปกินเย็นนี้แล้วนะครับโสกหิน นี่เจเสาอยู่ซ้ายมือ
นี่ซอยเข้าบ้านเจ๊เสา
อ่าซอยเข้าบ้านเจเสา
ค่ะ
ยิง มีทุกวันอ่าเป็นร้านธงฟ้าแล้วก็มีอาหารสด ทุกอย่างผักอะไรเงี้ยปลาดุกปลานิลสดๆใหม่ๆ
ส้มตำ
ก็มีทุกเช้าเลยนะครับตกก็ถนนลื่นก็ค่อยระมัดระวังในการขับขี่นะครับ มื้อเย็นเราสำเร็จแล้ววันนี้ก็ไปนั่ง
ค่ะ หุงข้าวแล้วก็กินได้เลย
กินได้เลยนะครับ เราจะข้ามเขตแล้วบรรยากาศฝนตก ความเร็วตอนนี้ก็อยู่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขากลับแต่เขตโพธิสุวรรณไม่ตก มาตกช่วงรอยต่ออุทุมพรนี่นะครับ เนี่ยหนักแล้วเนี่ย นี่ครับเขตอุทุมพรพิสัยเข้ามาแล้ว ตรงฝนตกไปด้วยนะเผื่อ ไม่ค่อยได้เห็น บรรยากาศ
อืม
บ้านเรา
ใช่ค่ะฝนตก
นะครับ เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับผม คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่มาซื้อกับข้าวด้วยกันนะครับวันนี้พบกันในคลิปต่อไปนะครับผมกับเฟื่องฟ้าลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ